ทำอะไรครับ
ทำใจไม่รักเธอครับ
ทุย
อันนี้
คิดนานไหม
กูกำลังทำกับข้าวนะครับให้พวกมึงแดกนะครับ
ครับ เมนูวันนี้
ก็
ไข่
ชิวๆนะครับนานๆทีมาเจอเพื่อนนะครับแล้วมานอนบ้านมันไม่มีอะไรแดกนะครับ ต้องได้หุงข้าวใหม่ล้างถ้วยล้างจาน
ไม่ได้เตรียมตัวไป
นี่นี่ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะครับ
ไข่อะไรครับ ไข่อะไรครับ อย่างเงียบสิครับ
ไข่คน
โอ้ คิดนานไหมครับ
คิดเมื่อกี้ครับเกือบคิดไม่ออกก็คิดไปก่อน นี่ไม่หาครับซีเรียสครับ
ทำไมมันไม่ร้อนอ่ะ
ฮะ มันร้อนแล้วไอ้เหี้ยมึงก็รอก่อน
ไม่อะไรเลยมันไม่
เอามือมึงมามา
เออ
หน้ามึงก็ได้ สำหรับวันนี้เราก็หิวข้าวกันมากปกติ ผมไม่ค่อยชินกับเวลาเมืองไทยครับคือ ตอนคืนที่นู่นกลางวันครับคือผมจะชินนี่ก็เลยหิวนะครับ
มันไม่เกี่ยวเลย
มาเมืองไทยก็เลยไม่ค่อยชิน
มาจากประเทศอะไรครับ
ผมอยู่อเมริกาฮะ
อเมริกา
ครับ
พูดภาษาฝรั่งเศสได้ไหม
ได้ฮะ
ครับว่าแล้วครับ
มองหน่อยกูขับพองเลย แล้วตอนกูเล่นมุกนี้ แน่มาครับ
โย่
นี่คือคนที่ประกวดเชฟกระทะเหล็กชนะนะครับ
ชนะครับ
ดูครับผลงานของผม
ผลงาน
ที่ได้
โอ้โห
ตำแหน่งเชฟกระทะเหล็กก็คือ ไข่
ใครแล้ว
ไข่แผ่นเดียวไข่เล็ก
หน้าตา
มีรสชาติที่อร่อยมาก
โอ้มึงใส่น้ำมันแม่ง
อ๋อ
มันนิดเดียว
ว่าใครคน
มันไม่ใช่มันไม่ฟูเว้ยมันไม่ใส่น้ำมันอ่ะ
เข้าใจไหมคือกระทะมันกากอ่ะ
มันไม่เกี่ยว
มันไม่เกี่ยวเลย
มันขึ้นอยู่กับมึงมึงอะกากไอ้สัตว์
อ้าวไอ้สัตว์แม่งด่าเชฟ
รู้
ถึงตอนนี้เหรอ
มึงด่านี้แม่งอมมึงใส่ตัวนี้อมน้ำมันไอ้สัตว์
มึงเอาใส่ด้านข้าง
อ่ะโอเคอ่ะ
ไอ้ควาย
เอาไอ้เชี่ยแม่งทอดไข่ยังกับทำสงครามเลย ข้าวแม่งเอ้ากูลืมบอกมึงไป
มึงทำอะไร
เหี้ย
กูก็หุงอยู่อะ
วันนี้เดี๋ยวกูจะบอกสูตรลับมึง
เฮ้ยมันเฮ้ยเอาเอาเอาไม่
ไม่เป็นไร
จะทำอะไรกัน
น้ำบอกกดน้ำร้อนมา
ฉันมาสุกเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่มันจะสุกเร็วขึ้น
หมอเห็ดคุกกิ้ง
มีการรีวิวอุปกรณ์ทำครัววันนี้นี่คืออะไรครับ
นี่คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สุดนะครับ
อุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยครับ
มันมี
อ้าวตัดบทกูเลยครับ นี่คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือเราจะสกัดเอาน้ำข้าวที่บริสุทธิ์จริงๆ
ใบเหมือนกับใบชาออร์แกนิกใช่ไหม
คือ นี่ก็คือ การน้ำร้อนที่ไฮเทคที่สุดคือ เราจะไม่ปกติการร้อนทั่วไปคือจะกดใช่ไหมครับ
ถ้า กดอันนี้อันนี้ห้ามกดครับกดแล้ว
คือเชื้อโรคมันจะดันขึ้นมาด้วยนะครับ
ไม่ถ้ากดแล้วมันจะเสียรสชาติของน้ำ
ใช่ครับเราอันนี้คือ อุ้ยเหล็กคือสแตนเลสที่ทำจากสแตนเลสบริสุทธิ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการเราจะตักขึ้นมาเพื่อให้น้ำได้โดนออกซิเจนข้างนอกแล้วก็ได้รส
เกิดปฏิกิริยาควอนตัม
ใช่รสชาติน้ำที่ดีนะครับ เกิดการค่าที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมคือการออสโมซิสนะ ทำให้ข้าวสุกเร็วขึ้นโดยการเติมน้ำร้อนลงไป
สุกแล้วครับ
ยังครับไอ้เหี้ยมึง
หมูมาลูก
ตด
อะไรจานเหรอ
หมูมา
หมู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 
หมูมามา
ไหนวะ
หมูไหนไหนละหมูอ่ะ
ทำเฮียอะไรกิน
หมูเดี๋ยว
ตู้เย็นเนี่ย
อุ้ยเชฟมึงทำเป็นด้วยสัตว์ นี่ครับคือเชฟที่ ที่ดีต้องเจาะหูนะ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับเชฟเลยครับ
คือผมก็เจาะครับแต่คุณดูไม่ออกมันเป็นตุ่มๆอะไรมันเป็นสิวนะเรามาดู
นะครับ
ตู้เย็นของเชฟนะครับ
ครัว
แล้วก็มี
มาจากป่าเมซอน
สลัดครีมเมื่อ
ตรงไหนวะ
อันนี้สิบปีแล้ว
อันนี้ โอ้โห
มันหมดอายุที่อะไรครับ
อันนี้ มันหมดไปตั้งแต่ปี สองพันหกครับ
ไม่
ตอนที่สองพันสิบสอง
หกปี
ดูได้ครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกศูนย์หกนะครับ
มองไม่เห็น
คือ อันนี้ ไม่ใช่เพราะว่ามันหมดอายุแล้วเราไม่เอาออกนะครับ
เขาเรียกว่าการหมัก
การหมักครับเราจะ
เหมือนเหมือนเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ
มึงคิดเอาครับแม่งเปิดกูเปิด
เหมือนไวน์อ่ะ
เราใช้จุลินทรีย์และแบคทีเรียหมักเข้าไปนี้เพื่อรสชาติเข้มข้นของเขา
สิบสองหกปีมึงเก็บได้ไงอ่ะเหี้ย
กูไม่รู้
อะไรมึงเปิดทำไมนี่หมูอยู่นี่
เอาเหรอ
เนี่ยลูกชิ้นมาด้วยผัดหมูใส่ลูกชิ้น
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่มันเนื้ออันนั้น
หมูเนื้อ
นี่อะไร
ไว้ต้มน้ำซุปไอสัตว์สัน
สัน
เอาเหรอ คืออันนี้อะไรวะ
ชิ้น
ลูกชิ้น
ที่มีลูกชิ้นเนี่ยกินเลยไม่ใช่บ้านเรา
หมู ไหน
ใช่ มาวันเดียวแค่นี้แหละ มาลูกก่อนแค่นี้วันเดียวแค่นี้แหละเดี๋ยวกูก็ไป
อยาก
แล้วไม่เสียงปิดไอ้สัตว์
แล้ว
ไม่ปิดอ่ะโห
นี่มีอะไรบ้างฮะ
หมูครับเขียนเป็นอะไร
นี่อันนี้เขาเรียกหมูอะไรครับ
หมูบด
ไม่ใช่ครับ
หมูครับ
หมูไม่มีชิ้นดี มึงคิดไม่คิด
มันคือหมูสับ
หมูสับมันมีชิ้นดี
คือ
แถไม่ได้
ไปเอากรรไกรมาตัด
เฮ้ยเดี๋ยว
กรรไกรไหนวะ
เอาไม่มีเอามีดไปก่อน
นี่หอมหัวใหญ่ปะ
มีแต่หอมหัวแดง
ก็ผัดหัวหอมหอมหัวแดง
กับกับหอมสีสีขาวอะ
ไหนหอมสีขาว
เนี่ยที่ถืออยู่อะ
หอมมันพองเลยก็เรียกกระเทียมไม่สัตว์
เทียม
ว่าคนตะกล้องครับไม่ต้องแดกข้าวแล้วแดกไปดูครับ
กูใช้เวลาแกะครับ
เสร็จแล้วครับ
อันนี้เขาไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดา
ลูกชิ้น
อุ้ย ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
หมูร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาฮ่าฮ่า
ห้าเอง
หั่นผ่าครึ่งเลย
อู้มึงก็จะเอามาทีละอันนะโอ้
เอาก็กูหยิบให้มึงอยู่
ไอ้สัส
บังแสงกล้อง
นี่เราจะทำอะไรกัน
เสื้อครับเป็นรู
มึงเสื้ออินดี้
นี่เกิดจาก เกิดจากอะไรครับตากล้อง
เกิดจากสารตะกั่วในอากาศ กัดกร่อนกับเสื้อผ้าที่หมักหมมครับ
ครับ
เขาไม่ซักเสื้อครับผม
เราอยากถามว่าก่อนจบตากล้องได้เกรดเคมีเท่าไหร่ครับ
ผมจำไม่ได้ครับอะไรไม่ดีไม่จำ
เหี้ยแม่งพูดเก่งจัง เอาไอ้สัส
ในมีผงกะหรี่ด้วย
นี่ไม่ใช่เขาเรียก ผง บริการที่ดี ผงกะหรี่นั่นเอง
ผมคุณบริการ
ช่วงนี้ เชฟ ทั้งเชฟเดียวก็ ไปเที่ยวผง
อะไรครับ
แม่งดู แม่มันเก็บไว้
เออแม่งเก็บไว้ดิ
น้ำพริกกะปิ
เชี่ยแม่ง
ทำ
สลัดหกปีแม่งได้ไงวะ
ไม่ มึงคิดด้วยแค่สลัดหกปีมึงดูน้ำพริกกะปิ ว่าทำมาสิบปีกว่าๆแล้วมึงคิดดูปกติกะปิมันจะเป็นเหนียวๆไอ้เหี้ยนี่แม่งละลายนะ
มันเป็นสูตรไหม
กินไปนี่แม่งขี้สามอาทิตย์
เขาเอาสูตรไปขายพวกรถของอ้วนอะไร
เรามาคนกัน
รีวิววันนี้ครับ นี่คือน้ำพริกเหมือนกัน
น้ำพริกเหี้ยอะไร
เหี้ยแม่ง
เอาไว้กินกับไส้ไส้ลวก
กินกับพวกปลาไงทะเล
ทำไม
น้ำก็กระเด็นไงกูก็เอาแค่นี้
แดกเลย
คืออย.นะครับไม่ได้มาตรวจเรานะครับเราก็ทำไม่
ย่อมาจากอะไรครับอย.
อย.มาจากไอ้ยะ ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ หลังจากกินวันนี้เราคงนอนโรงพยาบาลอีกหลายอาทิตย์
คือเราทนไม่ไหวแล้วกูกูขออัดคลิปแป้งเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ผมพวกผมหิวมากไม่เข้าใจ
ตัด ตัดตัดคลิป กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
มึงทำอะไร
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถ่ายไหม
ไม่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 ต้องทานแล้ว
มึง มึงมึงไปเดินนั้นบอกว่า
ชิวๆ
วันนี้ผมไม่ไหวอะสำหรับชาว Facebook นะครับสวัสดีชาว Facebook นะครับผม
อ้าว
อะไร
เอาไอ้สัตว์แม่ง dead air เลย
จบ
ผมดำ เป็นเงางาม
ดูดิ
เพราะใช้
เฮ้ย
อาหารญี่ปุ่น
มึงอย่าเถอะมึงดูสภาพขวด
ไม่กูดูเฉยๆกูจะแกะดูมึงดูกูรู้แล้วมันไม่กินหรอกมึงดูมันเอาเทียนมาตั้ง
ช่วงไฟดับนี่แหละ
เราทำผัดอะไรมีพริกไหม
เฮ้ยไม่ต้องใส่พริกเร็วๆกระทะร้อนแล้วเนี่ย
ผัดนี้มันกากไอ้เหี้ย
มีพริกป่นไหม
โอ้
เนี่ยแม่งไม่คิดจะสับเลยนะ
มีแต่คุณค่าทางอาหารดี วิตามิน A ถึง Z ครับ ไม่ต้องกินเซนทรัม
อะไรเนี่ยมึงดู
ไม่ใช่
โอ้
เฮ้ยวิตามินวิตามิน
จะมีเหี้ยอะไร
ขอตั้งเมนูนี้ว่าหมูผัดไม่มีชิ้นดีใส่หอมแดง
เอาพอละเอาพริกมาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง
เอาเลยไม่เป็นไร
อุ้ยแต่ว่ากลิ่นหอมอ่ะ
ให้มันไหม้ไปเลย
กลิ่นแม่งหอมใช้ได้
มีพริกไหมถ้าไม่มีพริกมัน
เอาซอสมะเขือเทศมาผัดใส่มัน
กูอยากเลยแม่งปวดท้องนี่
ไม่ ไม่ไหม้เหรอ
มาโคโรนี่
มาโคโรนี่
เนี่ยพี่
เออนี่พริก นี่คือพริกที่ เราปลูกในญี่ปุ่นนะฮะสิบเยนนะฮะ เออนี่แม่งใส่น้ำตาลได้
ใจเย็น
จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่พริกธรรมดา
พริกอะไร
เดี๋ยวฉันไม่เล่นดีกว่า
พริกอะไรเล่นเลยไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่า พริก หน้าพริกหลัง ในดูดูดูพริก
ดีแล้วล่ะ
ไม่ทุบวะ พริกมึงเนี่ยทำไมมึงไม่ทุบด้วย
ไม่ต้องทุบทุบมันแสบมือ กูต้องได้ไปทำทรีทเมนต์มืออีกเสียเวลา
เหมือนหนึ่ง
อืมเนี่ย
ฮาวโทมัสทอใช่ไหม
ให้มึงใส่แป้งนัวยัง
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ใส่อีกใส่อีกน้ำตาล
น้ำตาลอะไรผงชูรส
เอาเหรอ
นั่นน่ะน้ำตาลยาใส่ไปแล้ว
เออ
กูถามว่าใส่แป้งนัวยังใส่ไปแล้วใส่น้ำตาลยังเนี่ยกูกำลังอะไรเนี่ยโคตรงงเลยเหี้ย
กูไม่เข้าใจว่าแป้งนัวคืออะไรของมึง อายิโนโมโตะ
มัน แป้งนัว
แป้งนัว
ไม่
ก็คือผงชูรส
ครับ
แล้วมึงไม่อุ่นมันนั้นไว้ล่ะฮะ
ภาษาบ้านเฮา อะไร
โอ้ไม่อุ่นมีไปวะ
เออทำไมมึงไม่อุ่นไหมล่ะ
โง่ไงเหี้ย
โอ้พวกควาย
โอ้ตัดเองหรือเปล่า
เบื่อจริงมีเพื่อนควาย กูก็ควายด้วย
จมปลัก
เฮ้ยหมูไม่สุกเลย
โอ้ ผัดไปเรื่อยๆเลย
โอ้ย
กูกินแม่งก็ไม่สุกไอ้สัส
ลูกชิ้นมันสุกมาแล้ว
ทำอะไรไป เอาน้ำ
ใช่ใช่
น้ำซุป
ควายเบนซ์ไม่เคยทำกับข้าวมึงอย่าพูดกับพวกกู
ใช่สว่าง
นะครับออก
เราใส่หอมไปเพื่ออะไรฮะเชฟเดียว
เพื่อให้
ขอบคุณครับ คือ
ขอบคุณ
เราจะเพื่อดับกลิ่นนะครับไม่ใช่ดับกลิ่นหมูครับดับกลิ่นเต่าเชฟ
เนื่องจากวันนี้กูยังไม่อาบน้ำ